เหตุสำคัญกันก่อนนะครับคือทางตำรวจสืบสวนภาคห้าครับร่วมกับตำรวจสืบสวนภาคหนึ่งครับจับนายท็อปหัวหน้าแก๊งไทยใหญ่ตองเก้าที่ร่วมกันทำร้ายเด็กอายุ สิบสี่ ปีจนข้อมือขาดที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยควบคุมตัวได้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราขณะหลบหนีเข้าฝั่งกัมพูชาครับ หลังจากที่พลตำรวจโทกฤษฎาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับสั่งทุกหน่วยงานในสังกัดนำโดยพลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าติดตามไล่ล่าจับกุมนายท็อปที่ก่อเหตุร่วมกับนายหม่องนะครับใช้อาวุธมีดฟันเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีจนข้อมือขาดแล้วก็หาทางหนีออกนอกจากประเทศผ่านแนวชายแดนตามช่องทางธรรมชาติซึ่งล่าสุดตำรวจได้จัดกำลังเฝ้าชายแดนทุกจุดนะครับ
กระทั่งวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า และกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้ทำการติดตามจับกุมตัวในท็อปหัวหน้าแก๊งไทยใหญ่ เก้าเก้าเก้า หรือว่าตองเก้านะคะ ที่ร่วมกับพวก สิบห้า คน ขี่จักรยานยนต์ไล่ทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นในยามวิกาล โดยจับกุมได้ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราขณะที่เตรียมหลบหนีเข้าฝั่งกัมพูชา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้นำตัวมายังกองบังคับการสืบสวนภูธรภาค ห้า เพื่อขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นสองคนที่เป็นผู้ลงมือนะครับแล้วก็สมาชิกคนอื่นเนี่ยก็ถูกจับกุมแล้วด้วยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยขยายผล
ค่ะ อืม
กวาดล้างกลุ่มชาววัยรุ่นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่มาก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีการส่งสารเตือนไปยังกลุ่มต่างๆด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอย่าก่อเหตุในพื้นที่ไหนเลยก็ตามนะครับเพราะว่ามาอยู่ในพื้นที่แล้วก็อยากจะให้ทำมาหากินนะแล้วก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะล่าสุดน้องอายุ
อืม ค่ะ
สิบสี่ ปีที่ข้อมือขาดนะครับก็ได้รับการต่อแขนแล้วนะครับทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยผ่าตัดเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าอาจจะต้องดูระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะว่าอาจจะต้องมีการพักฟื้นเพิ่มเติมแล้วก็วันนี้นะครับก็ทางพลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกมนัสชัยอินเถื่อนนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูพิงราชนิเวศเนี่ยเข้าเยี่ยมน้องๆด้วยนะแล้วก็มีการมอบเงินช่วยเหลือด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะต้องขอชื่นชมทางคณะแพทย์ด้วยรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะปฏิบัติ
ครับ ใช่ฮะ